สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ เมื่อนี้ก็สิมาตามเบิ่งอ่าเป็นฮอยพญานาคนะครับเนาะฮอยพญานาคขึ้นอยู่แผงโซล่าเซลล์ของปู่อ้วนดอนธาตุนะครับ เอฟ ซี ครับอ่าคืองวดก่อนแอดมาทำคลิปไปคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะตัวเลขของเพิ่นก็มี ศูนย์สามหก ครับ เอฟ ซี ครับศูนย์หกสามเนาะครับเนาะก็เป็นกลับตัวกลับขึ้นเป็น เก้าสามศูนย์เก้าสามครับ เอฟ ซี ครับ ก็เห็นว่าข้ามันกลับหัวขึ้นหัวลงกับเขาของปูสามตัวนะครับเนาะรีรอบนี้หนักปูว่าเพิ่นไปเซ็ตออกแล้วครับพี่ครับกันยังมีห้อยขึ้นมาอีกคือเก่าเนาะครับเนาะส่วนสิเป็นห้อยอันใดหันเพิ่นสิมาย้ำเลขตัวเก่าบอกสิเลขตัวใหม่ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลส่วนสิรอยพญานาคเป็นสิจริงเท็จขนาดใดเฮาก็ไปเบิ่งด้วยตาเฮาเองครับ เอฟ ซี ครับ ปูว่าเสร็จออกแล้วก็มาขึ้นใหม่อีกว่าสันว่าครับ เอฟ ซี ครับเอาบาดนี้ไปหาปูให้ปูเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะไปตามแอดไปครับ เอฟ ซี ครับ
ราชการค่ะปู่
การนมัสการปู
ครับ
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับผม
การนมัสการครับ
เออไอ้
อืม
นมัสการปู่ครับ
ได้โศกหมานโศกหมานปีใหม่เนาะ
ครับผมเอาปูขึ้น ว่าปูไปเซ็ตไอ้แผงอันนั้นอีกมี
เออไปเซ็ตแผงแล้ว
โอ้
มันก็ขึ้นมาใหม่
โอ
อะไร
้
บาดนี้
ขึ้นครับปู่
เขาก็ว่าฮอยพญานาคกันล่ะแต่ว่ามันสิแม่นบ่ ข้อยก็บ่เคยเห็นจักเที่ยเออเห็นแต่ฮอยงู
ครับ
โอ้
อืม
เอออันนี้เขาเจ้าว่ามันเป็นฮอยพญานาคมันเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นลันเป็นลันขึ้น
โอ้
ครับ
ใหญ่กว่าเก่าบ่ปูหรือซ้ำเก่า
นั่นนะนะ ใหญ่ใหญ่กว่าเก่าเห็นชัดกว่าเก่าเดี๋ยวนี้
โอ้โธ
อื่ ม
อันมันขึ้นใหม่เนี่ย
ครับ
อืม
เห็นชัดกว่าเก่าบัดนี้ถ่ายถ่ายรูปเอาก็สิเห็น
ครับ
ครับ
มันแดดๆจังซี่มันสิเห็นบ่ล่ะปู่
เห็น
เห็นคือเก่าบ่
เห็นคือเก่าเพราะว่ามันขึ้นชัดกว่าเก่าเด้
ย่านเป็น อืม
พญานาคขึ้น
อืม
เช็ดออกแล้วก็บ่เศร้าบ่ปู่
คือ เซตออกล่างออกแล้วเอองวดก่อนมันมันก็เข้าอยู่
ครับ
ครับ
งวดก่อนเข้าเก้าสามเก้าสามศูนย์
อืม
โอ้สามตัวอะไรครับปู่
อืม
เก้าสามศูนย์ศูนย์ศูนย์
สาม สามสามศูนย์
อืม
แต่ว่ามันก็ จับใส่กันได้อยู่
ครับ
เก้าสามศูนย์
เออ
เออเก้าสาม
ศูนย์
ใช่อยู่
เก้าสามศูนย์
อืม
งวดก่อน
ครับ
อืม
ครับ
มันเข้าทั้งหน้า
มันเขามันเขาทั้งหน้าบ่ปูข้างข้างหลังเป็นศูนย์หกสามบ่
บาดนี้ ทั้งหลังทั้งหลังมันแปดสามหก
โอ้แปดสามหกอืม
อืม ทั้งหลังมัน
แต่มันไปเขาทั้งหน้าเนาะ
มันเข้าทั้งหน้า
อืม บ่บ่บ่ได้บ่ได้เอาลงเอาไว้ข้างหน้า
บ่ได้ลงไว้แต่ว่ามันก็เข้าอยู่
ครับ
ครับ
แต่ว่าข้อยก็วงกลมไว้อยู่
เออของปูติ
นี่ นี่
โอ้เข้าสาม
อืม
นี่
ตัวเลยนะครับ
เข้าสามตัวเลยป้าดตัว
วงกลมไว้อยู่
โอ
สามตัวโต๊ดนะครับ
้ยเออสามตัวตัวเลย
สามตัวโตด
<laughs>
เก้าสามศูนย์
โอ้เพราะว่ามันเก้าสามสามศูนย์
อืม
ครับ
ครับโอ้
ในวงกลมไปอยู่
อืม งวดนี้ก็เห็นว่าอาจจะมาตัวเก่าก็ได้เพราะว่าเพิ่นขึ้นมาย้ำอีกบ่ปู่
ขึ้นมาอีกแล้วแต่ว่าไปล้างไปล้างให้มันสะอาดแล้ว
เรื่อย ครับ
มันก็ขึ้นมาใหม่อีก
อืม ก็แปลกอยู่
บาดนี้บาดนี้สัตว์ก็เก่า
อืมบัดนี้ชัดกว่าเก่าอีก
สัตว์ก็เก่า
เป็นอยู่แผงโซลาร์เซลล์ครับ
อืม
แผงอยู่อยู่แผงโซลาร์เซลล์
อืม อืม
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ตอนนี้ยังบ่ปู
ยัง
อืมแม่นแม่น
เพราะว่าท่านเนี่ยลบออกอยู่
บ่
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดู
เดี๋ยวสิพาเอฟ
อืม
ซี ไปเบิ่ง
กันเนาะไปดู
อืม
ไป
กันเดี๋ยวเราค่อยมา
ไปถ่ายเบิ่ง
อืม
ขอตัวเลขกับปู
ใหม่ค่ามัน
แม่นอ่า
นะครับ
ไปถ่ายเบิ่งใหม่ค่ามันค่ามัน
แผงโซลาร์เซลล์มีเลขบ่ล่ะปู
มี
มี
เออ
เออเบอร์ใดปู
มีตัว
ก็นี่แหล้วตัวเลขตัว
มีตัวเลขมัน
ใช่
เดี๋ยวเราจะกลับมาเอา
ตัวเลข
เดี๋ยวกลับมาดู
หกสามเก้าสาม
หกหนึ่งแปด เอ่อ
หก
หก
หกหนึ่งหกตัวปูนะ
หนึ่งหก แปดหก
อืม
เอ่อข้างหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ว่าเลขกัน
หนึ่งหก
นั่นมัน เก้าเก้าสาม
อืม
ตัวเก้า
เนี่ย
เอ่อ
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
มันมันไปออกสามหกสามเก้าหัวขึ้นลงแต่ว่าอีกตัวข้างนึงอันมันเป็น
เออ ตัวนี้มันมันกลับหัว
หนึ่งเก้าแปดหก
เออ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยมาถามปู่เนาะ
เออ ไป
ก็คอยไปเบิ่งไปเบิ่งพิจารณาเบิ่งเอา
เขามาถามปู่ทีหนึ่งครับไป อืม
นั่นแหละ มันก็เหลือเลขอยู่สี่ห้าหก
แม่แม่ไปเบิ้งมาเมื่อกี้นี่บ่
มันกินค่ะ
ครับนั่งเห็นเป็นห้อย
โอ้เป็นห้อยไตโค้ง
เป็นห้อยไต
โค้งไปโอ
โอ้ยหั่นน่ะพากั้นไปเบิ่งดู เอาเห็นบ่ซั่นพากันไปเห็นบ่
ครับ ยังบ้านไปเบิ้งอยู่ครับ
กำลังสิไป
ไปเบิ่งดูซั่นเห็น
ไป
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
ให้เบิ้งไปไปเบิ้งครับ เอฟ ซี ครับ
เลขออก
โอ้
โอ้
ขึ้นคักก็
โอ้เห็นห้อยปุ่นน่ะเต็มไปหมดเลย
โอ้ อ่า
ปูก่อนปูสิเห็นห้อยบันพญานาคนี่ปูเห็นอีหยังก่อนก่อน
จะเห็นงู
อืม
งูตัวบักใหญ่
ครับอืม
<laughs> ซ้ำแขนนี่เหรอ
เห็นเลยครับปู่
อืมอืม
เห็นเลยเหรอ
อืม
เห็นอยู่ตรงไหนครับ
เห็นมันเข้าไปกุดพุ่น
อืม
โอ้
อัน
งู
โตดำปึ๊ดเลยบ่ปู
งูตัวดำปื๊ดซ้ำแขนนี่เหรอ
โอ้ไปนอนขดอยู่ในบัน
ครับ
ไปนอนขดอยู่ในกุฏิ
กุฏิของปู อ้าตัวอืม แล้วก็บัดนี้ปูก็แล้วไม่เห็นห้อยขึ้นอยู่นี่
เออมันขึ้นแต่ สิบห้าคำ
ครับ
บาดนี้ข่อยก็มาล้างออก
อืม
ครับ
ก็ปู่ล้างแล้ว
ล้างแล้วเด้น่ะ
อืม
ขึ้นใหม่แหละครับปู่
มันขึ้นใหม่เด้น่ะ
อืมคือห้อยตะขาบเนาะ
อืม
ขึ้น ล้างเลขออก
หลังนี่ออกมาขึ้นอีก
ได้มือหนึ่งเอ่อได้มือหนึ่ง
ครับอืม
ก็ ก็มาขึ้นอีก
เป็นป้องป้องป้อง
ครับ
ก็มือวันที่สิบเก้า
ป้องเลยนะครับผม
อืมเป็นท้องมันนะท้อง
เออเป็นเหมือนเกล็ดเลยอย่างเงี้ยเนาะ
เอออืมเหมือนเก็บเก็บ
อืม เขาก็ว่าห้อยพญานาคจักแม่นบ่แม่นข่อยก็เบิ่งไปตามห้อย
ท้องพญาท้อง
ครับ
เออ
มีมีเลขอยู่บ่คะเนี่ย
<laughs> นี่นั่นนั่นน่ะเลขมัน
โอ้นี่ไง
โอ้นี่เด้เด้เด้เก้าเก้าสาม
อืม
อืม
ตัวน้อยๆตัวนี้
อืม
เออตัวนี้น่ะ
ท้ายแปดสามหกอืมตัวน้อยๆพี่น้อง
เออ
นี่
นี่
อืมตัวตัวข้างนั้นเป็นหนึ่งเก้า
บัดนี้มัน มันมัน บัดนี้มันมันขึ้นฟังทางนี้ได้บัดนี้
แปดหก เออขึ้น
ขึ้นขึ้นทางนู้นครับ
มันขึ้นฟังทางนี้เด้
โอ้มันขึ้นฟังนี่บ่ปูบัดนี้
อืม
มาเดี๋ยวไปดูทางนู้น
แต่
อืม
จังหวัดก่อนมันขึ้นฟังนั่นเด้
อืม
เออ ตัวนั้นมันบ่เห็นคักปานนี้จังหวัดก่อน
ครับแม่นอีหลีอยู่
อืม
อืมโอ้
เพิ่นมา ถ่ายเบิ่งแต่จังหวัดก่อนมันบ่เห็น
อืมงวดนี้เห็นคักเนาะ
เห็นชัดเลยงวดนี้
ง้อหลังง้อหลังไปโค้งหน้าโค้งหลัง
อืม
อืม
ถือมีเลขอยู่นี่ใช่ละ
เป๊ปซี่
ครับ
ไปนอนไป
ค่ะมีตัวเลขนะ
เห็นบ่ครับเอฟ ซีครับ
นี่นะครับผม
อืม
ขึ้นเป็นรอยเลยนะครับ ก็เป็น
มีมีสองมีสองหม่องนี่ละเลขอืม
อืม
อืม
อันนี้อันนี้ก็เป็น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
เลขแปด
งวดที่แล้วเข้าไแปดสาม
เนี่ยโอ้เห็นชัดอยู่ครับ เอฟ ซี ครับคุณนะอืม ครับเนาะเบิ่งเอาครับ เอฟ ซี ครับอันนี้ตัวเลข
แปดเก้ากับเก้าหนึ่ง
อ่าแปดเก้ากับเก้าหนึ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับอืมเพราะว่าแดดมันส่องมันก็เลยเบิ่งยากเนาะครับเนาะอ่าอยู่ข้างๆนะครับ เอฟ ซี ครับ
สองสี่สองสี่
อืม
สองสี่
อืมเอา
ห้าแปดสามหก
เออ
สามหกข้างขางนี่ยังค่ะ
แปดเก้ากับเก้าหนึ่ง
แปดเก้าเก้าหนึ่ง
ใช่
นะคะ
ใช่ไหนล่ะ
ก็ต้องเอาลงหมดอ่ะ
อืมเพราะว่ามันบ่เห็นคักต้องจดไว้แล้วก็ค่อยไป
เลือกเอาตัวใดตัวหนึงมันบ่ได้เรื่องมัน
เออถ้าเลือก เออ
แม่นเบิดแผง
อืม
เขาเลือกเอา
โอ้ยไปถามปู่กันไปติดกับปู่นู่นฟังปู่อีกคน
นี่ครับเอาที่แผงโซลาร์เซลล์นี่ตั้งอยู่ก่อนน่ะ
อ่าครับ เอฟ ซี ก็นี่คือเป็นเบอร์ทั้งหน้าออกก็ได้ครับเบอร์เก้าสามศูนย์กับ เอฟ ซี ครับอ่าเก้าเก้าก็ตัดออกเนาะครับสามสามนี่ก็ตัดออกตัวหนึ่งอย่างละตัวก็จะมีเก้าสามศูนย์เหลือสองสี่สองครับ เอฟ ซี ครับอ่าสองสี่สองสี่นาะครับเนาะห้าแปดหกสามนะครับเนาะอ่าเก้าสามนี่ก็ออกแล้วนะครับหกสามก็ออกกับพอหัวสิออกอีกบ่นะครับ เอฟ ซี ครับเหลืออยู่คันมันอ่าอ่าสองสี่สองสี่ห้านะครับเด้ออ่าสองสี่ห้านะครับเนาะแปดหกสามครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็สิไปฟังปูเพิ่นสิเว้าสู่ฟังอีกว่าสิเป็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะอ่าเก้าหนึ่งแปดเก้านี้อยู่ข้างๆครับ เอฟ ซี ครับไปไปฟังปูเพิ่นสิเว้าสู่ฟังอีกครับ เอฟ ซี ครับ
ไปชมมาแล้วครับผมรอย
อืม
อืม
ค่ะมันหลาย
พญานาคนะครับปู่
อืม
ตัวบัดนี้ปู่เฮาสิเน้นตัวใดค่ะ
<laughs> ครับ
ก็เน้นทั้งท้ายมันแหล้ว
ปูเน้นทั้งถ่ายมัน
ตัว
เออ
แปด
แปดเก้า
ใดเนาะ
แปดหกสามหรือแปดเก้าสาม
แปดสามหก
แปดสามหก
แปด
แปด
สามหกค่ะแปดสามหก
แปดสามหกครับ
แปดสามหกบ่อยู่ไทย
ค่ะแปด
ครับผม
แม่น
สามหก
โอ้
ค่ะย้ำตัวท้ายมันเนาะปู่
ก็คือ
ย้ำตัวท้ายสองแปดห้าแปดห้าสามหกไปซั่นแหล้ว
แปดสามหก
บัดนี้ทั้งคางนี่ปู่เก้าหนึ่งแปดเก้านี่เอาบ่
ก็ตัวกันมันไว้ซั่นแหล้ว
อืมเป็นตัวกัน
ถ้ามันเปื้อนออกมามันเพราะว่ามันมีเลขส่ำนั้นเนาะ
อื
ครับ
มค่ะ
อืม
อืมมีเลข
ให้เน้นตัวท้ายก็ทั้งข้าง
คือคือให้ย้ำตัวท้ายนะครับปู่
มีเลข เอ่อให้ย้ำตัวท้าย
อืม
โอ้ครับผม
อืม
ครับอันนี้คือได้ยินชัดๆ
อัน
เออ
จากปู่เลยนะครับผมให้ย้ำตัวท้ายนะครับ
อันสองสี่เนี่ยปู
สองสี่เฮาก็เฮาก็กันไว้แต่เขาเจ้า
กันไว้อีกเนาะปูเนาะ
แต่เขาเจ้าลงหลายเป็นสี่สิบห้าสิบตัวก็ยังบ่ถือก็มี <laughs>
<laughs>
อันนี้อันนี้ก็เสี่ยงเสี่ยง
ครับ กัน
ครับผม
เบิ่ง
กันไว้นะปู่เนาะมีสองสี่ด้วยนะครับผม
กันไว้เออมีสองสี่พร้อม
อื
อืมเพราะว่ามันสิซื้อได้บ่ล่ะสองสี่
จังว่าล่ะปู่
อืม
สิบ่ได้อยู่บ่ปู่
คือ
มันสิบ่เป็นเลขอั้นซะบ่
เออ
ปู่ล้างไปรอบนึงแล้วปรากฏว่าขึ้นใหม่ใช่ไหมครับปู่
เออ ขึ้นใหม่เด้นี่บ่แม่นบ่แม่นอันอันเก่าอันเนาะ
ก็ว่าขึ้นงวดนี้ชัดกว่าเก่าเนาะ
ครับ
ชัดกว่าเก่างวดนี้ชัดกว่าเก่า
ปู่ อืม
ขึ้นสิบห้าค่ำเหรอครับปู่
อืม
ขึ้นวังเลขออกแล้ว
อื
โอ
อืม
ม้ สองสี่นี่ก็แม่นบ่ค่ะปู่
แม่น
ครับ
เพราะว่าเลข
ให้กันไว้
เลขออกแล้วข้อยก็ไปล้างนะ
ครับ
อืม
อืม
ล้างออก เปลี่ยนไม่ลายพุ่นแหล้ว
ครับ
ครับ
บ่มี
อืม
มื้อรุ่นมามื้อวันที่สิบเก้า ขึ้นคัก
อืม
จะไปล้างเอ่อมื้อวันที่สิบเก้านั่นมันขึ้นคักเด้น
อืม ครับ
ล่างออกแล้วก็ขึ้นใหม่
ล้างออกแล้ววันที่สิบหก สิบเจ็ดสิบแปด
อืม
ข้อยก็ไปล้างอีก
เออ
อืม
บัดมาขึ้นวันที่สิบเก้าคักอีก
วันวันที่สิบเก้าขึ้นคักอีก
อืม คือว่าขึ้นตลอดเลย
ขึ้นตลอด
ล่างกันไม่ขึ้นไม่งั้นมัน
ขึ้นใหม่บาดนี้ มื้อวานนี่มัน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 บ่หมุนปานนั้นเด้
ครับ
อืม
มื้อวานน่ะ
อืม
มื้อคืนนี่มันขึ้นมาอีก
โอ้มันก็เลยส่งทับกัน
เออมันก็เลยทับกัน
อ๋อแปลก
เพราะว่ามันขึ้นฝั่งเดียว
อืมครับ
ฝั่งทางแปด สามหก
โอ้ฟังทั้ง
ครับ
เออ
แปดสามหกขึ้นฟัง
งวดก่อนมันขึ้นทางเก้า
อ่า
สามศูนย์
ครับ
เอองวด
อืม
โอ้
ก่อน
รอบนี้ขึ้นแปด
มันมันขึ้นฝั่งทางนี้มันเถาะ
ครับ
โอ้ครับผมแปด
อืม
เออ
สามหก
ครับ
อืม
อืม
นี่ก็เลยว่ามันสิออกอยู่ท้าย เลขกันนี่บ่ว่าซั่นดอกข้อยว่า
โอ้ ครับอืม
ครับผม
อืมก็เลยเราก็พิจารณาเบิ่งซั้นแหล้ว
ครับ
ครับผม ครับ
อืม ครับ เอฟ ซี ครับกันนี่คือเป็นตัวเลขอยู่ที่ข้างแผงนะครับได้ เอฟ ซี ครับ อ่างวดที่แรกเนาะครับเนาะแอดมาเฮ็ดคลิปเนี่ยก็มาลงตั้งแต่ แปดสามหกกาบ่ทันได้ออกครับ เอฟ ซี ครับไปออกข้างหน้านะครับว่าเก้าเก้าสามสามศูนย์ถือว่าตัดเก้าออกอย่างละตัวตัดสามออกอย่างละตัวนะครับเนาะ ก็เหลือสามศูนย์บาทนี้ยังเหลือสองสี่กับ อ่า ห้าแปด สามหกนะครับได้ เอฟ ซี ครับแอดเขียนผิดก็เป็นแปดหกสามเนาะครับเนาะ ห้าแปดสามหกครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่าปัวมันเป็นแปดสามหกนาะครับเนาะทั้งข้างขางยังพันออกครับ ทั้งขางแล้วอยู่เก้าหนึ่งกับแปดเก้านาะครับเนาะยังบ่ทันได้ออก อ่า เอฟ ซี มักกระจัดขัดกระพานนะครับเด้อคันมากันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทาง อ่าช่องนะครับ เอฟ ซี ครับเป็นรอยพญานาคขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ปูล่างแล้วก็ขึ้นอีกปูล่างสองเดียสามเดียก็ขึ้นอีกครับ เอฟ ซี ครับ ขึ้นอยู่ตลอดนะครับเนาะแต่ว่ามาขึ้นฟังนี่คือขึ้นฟังแปดสามหกบาทนี่ครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะแล้วก็สองสี่ยังอยู่นะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะขั้นมักกระจัดขั้นขัดกับผ่านขั้นมักขั้นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยกับ เอฟ ซี ครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พอกันไม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ